大家好 สวัสดีนักเรียนทุกคน ค่ะวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด第五课我来了两个多月了ฉันมาได้2เดือนกว่าแล้ว语法ไวยากรณ์นะคะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง动作或状态持续时间的表达时量补语ก็คือการบอกระยะเวลาของการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือสภาพการอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะบทเสริมบอกระยะเวลาเพราะฉะนั้นเราจะเรียนเรื่องบทเสริมบอกระยะเวลานะคะ表达动作或状态持续的时间时，汉语用时量补语。询问要说多长时间，或者多长时间了。时量补语由表示时段的词语充当。汉语的时段词语有一会儿、一分钟、一刻钟、半个小时、半天、一天、一个星期、半个月、一个月、半年、一年等。หมายความว่าการบอกระยะเวลาของการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือสภาพการอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนั้น ในภาษาจีนจะต้องใช้บทเสริมบอกระยะเวลา ส่วนการตั้งคำถามจะพูดว่า多长时间หรือ多长时间了แปลภาษาไทยว่าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะถ้ามีเลยก็แล้วนะคะโดยใช้คำบอกช่วงเวลามาทำหน้าที่เป็นบทเสริมบอกระยะเวลา ซึ่งคำบอกช่วงเวลาในภาษาจีนได้แก่一会儿สักครู่หรือสักประเดี๋ยวก็ได้นะคะ一分钟1นาที一刻钟15นาที半个小时ครึ่งชั่วโมง一个小时1ชั่วโมง半天ครึ่งวัน一天1วัน一个星期1สัปดาห์半个月ครึ่งเดือน一个月1เดือน半年ครึ่งปี一年1ปีเป็นต้น 动词不带宾语时，时量补语放在动词后边。句型是เมื่อคำกริยาไม่มีบทกรรม บทเสริมบอกระยะเวลาจะวางไว้ด้านหลังคำกริยา มีรูปประโยคดังนี้主语动词接了时量补语นะคะก็หมายความว่าภาคประธานตามด้วยคำกริยา จะมีเลอหรือไม่มีเลอก็ได้นะคะแล้วก็ตามด้วยบทเสริมบอกระยะเวลา นะคะ เรามาดู ตัวอย่าง นะคะ例如ตัวอย่างเช่น一他在大学学了两年他在大学学了两年เขาเรียนอยู่ที่มหาลัย2ปีนะคะ二他在中国生活了一年他在中国生活了一年เขา ดำเนินชีวิตอยู่ที่ประเทศจีนหรือว่าเขาอยู่ที่ประเทศจีนมา1ปีนะคะ三我每天都坚持锻炼一个小时我每天都坚持锻炼一个小时คำว่า坚持นะคะ坚持ถ้าหากว่าหนูไปดูในพจนานุกรมมันจะแปลว่ายืนหยัดนะคะแต่คนไทยเราไม่ค่อยพูดเนาะ เราบอกว่าเรายืนหยัดออกกำลังกายวันละ1ชั่วโมง นะคะทุกวันวันละ1ชั่วโมงนะคะ ฟังแล้วเราไม่ค่อยพูดอย่างนี้ก็เปลี่ยนนะคะว่า ฉัน ออกกำลังกาย ทุกวันวันละ1ชั่วโมงอย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเจียนฉือตรงนี้เราแปลว่าสม่ำเสมอ นะคะในบริบทนี้นะคะ มาดูนะคะ动词带宾语或动词是离合词时，可以重复动词。时量补语放在重复的动词后边，也可以不重复动词。时量补语放在动词和宾语之间，句型分别是นะคะก็หมายความว่าเมื่อคำกริยามีบทกรรมนะคะ หรือคำกริยาเป็นคำกริยาแบบแยกรวมได้นะคะซึ่งเราเรียกหลีหือ词นะคะ สามารถใช้การซ้ำคำกริยา โดยวางบทเสริมบอกระยะเวลาไว้ด้านหลังกริยาที่ใส่ซ้ำเข้ามา หรือจะไม่ซ้ำกริยาคำกริยาก็ได้ โดยให้วางบทกริยาเสริมบอกระยะเวลาไว้ระหว่างคำกริยากับบทกรรม มีรูปประโยคดังนี้ 主语加动词加宾语加动词了加时量补语นะคะก็คือภาคประธานตามด้วยคำกริยา บวกบทกรรมแล้วก็ตามด้วยคำกริยาจะมีเลอ หรือไม่มีก็ได้ถ้ามีก็ใส่ตำแหน่งนี้นะคะและตามด้วยบทเสริมบอกระยะเวลา นะคะอันนี้ก็คือ บทเสริมบอกระยะเวลาเราวางไว้หลัง นะ หลังคำกริยานะคะ อีกรูปฟอร์มหนึ่งนะคะเราจะใช้主语加动词加了加时量补语加的加宾语นะคะก็หมายความว่าภาคประธานตามด้วยคำกริยา ตามด้วยเลยจะมีเลอหรือไม่มีเลอก็ได้นะคะแล้วก็ตามด้วยบทเสริมบอกระยะเวลา ตามด้วยเตอแล้วก็บทกรรมนะบางครั้งบางบริบทละเตอได้นะคะ ตัวอย่างนะคะเช่น一他游泳游了一个下午他游泳游了一个下午อันนี้ก็คือเราเอาคำเสริมบอกระยะเวลามาไว้ข้างหลังนะคะ หรือเราจะใช้อีกรูปหนึ่ง他游了一个下午的泳นะคะเติมเตอแล้วก็บทกรรมข้างหลังนะคะ他游了一个下午的泳นะคะ二他学汉语学了两个多月了他学汉语学了两个多月了กรณีที่มีเลอท้ายประโยคนะคะ หรืออีกรูปหนึ่งนะคะ他学了两个多月的汉语了他学了两个多月的汉语了นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ รูปฟอร์มที่เราใช้คำเสริมบอกระยะเวลาเนี่ยท้ายประโยคแต่อันนี้ นะคะเราใส่ไว้หน้า นะคะหลังคำกริยานะคะแล้วเราเติมคำว่าเติมแล้วก็บทกรรมมาเสริมไว้ข้างหลัง นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่3我写汉字写了半个小时我写汉字写了半个小时เพราะฉะนั้น半个小时เราวางไว้ข้างหลังนะคะ อีกรูปฟอร์มหนึ่ง我写了半个小时的汉字我写了半个小时的汉字อันนี้ก็คือเอาบทกรรมมาไว้ข้างหลัง นะคะแล้วเอาคำเสริมบอกระยะเวลามาใส่ไว้ข้างหน้าและโดยที่ใช้เสริมคำว่าเติมลงไป นะคะ อ่ะเรามาต่อนะคะ宾语是人称代词时，时量补语又放在宾语后边例如นะคะเมื่อบทกรรมเป็นบุรุษสรรพนามนะคะบทเสริมบอกระยะเวลาจะวางไว้ด้านหลังบทกรรม นะคะตัวอย่างเช่น我找了你一个小时我找了你一个小时เห็นไหมคะ你เป็นบุรุษสรรพนามนะคะ我ประธาน找กริยานะคะเลยก็คือกริยานี้ได้ทำแล้วนะคะ และนี่一个小时เอาไว้ข้างหลังหลังบุรุษสรรพนามนะคะ二我们在这儿等他一会吧我们在这等他一会吧เพราะฉะนั้นบุรุษสรรพนาม他等กริยานะคะ คำเสริมบอกระยะเวลานะคะ เราใส่ไว้ข้างหลังบุรุษสรรพนามสำหรับปานี้เป็นคำเสริมน้ำเสียงซึ่งอยู่ท้ายประโยคอยู่แล้วนะคะ อ่ะต่อนะคะ宾语不是人称代词时，时量补语也可以放在动词和宾语之间，它和宾语之间可以加的例如นะคะหมายความว่าเมื่อบทกรรมไม่ใช่บุรุษสรรพนาม เมื่อกี้เราผ่านมาคือบทกรรมเป็นบุรุษสรรพนามอันนี้บทกรรมไม่ใช่บุรุษสรรพนาม บทเสริมบอกระยะเวลายังสามารถวางไว้ระหว่างคำกริยากับบทกรรมก็ได้ โดยระหว่างบทเสริมบอกระยะเวลากับบทกรรมสามารถเติมเตอ ได้ นะคะตัวอย่างเช่น你看了多长时间的电视เพราะฉะนั้นเตอตรงนี้นะคะ ละก็ได้หรือจะใส่ไว้นะคะ我看了一个小时的电视。四，你学了几年的汉语？你学了几年的汉语？ละเตอได้นะคะ我学了两年的汉语我学了两年的汉语ละเตอได้นะคะ五，他在北京住了多长时间？他在北京住了多长时间？นะคะ B 他在北京住了5天他在北京住了5天นะคะ อ่ะต่อไป如果动词后边有了句尾还有语气助词了时，表示动作仍在进行例如นะคะ หมายความว่าถ้าด้านหลังคำกริยามีเลอ และท้ายประโยคยังมีคำเสริมน้ำเสียงเลออยู่ด้วย จะแสดงความหมายว่าการกระทำนั้นยังคงดำเนินการอยู่นะคะ ตัวอย่างเช่น นะคะ他学了一年汉语นะคะอันนี้ข้างหลังไม่มีเลยใช่ไหมคะ现在可能可能ก็คืออาจจะ已经不学汉语了ไม่ได้เรียนภาษาจีนแล้ว นะคะ他学了一年汉语了ถ้ามี了现在还在学汉语ขณะนี้ก็ยังคงเรียนภาษาจีน นะคะ二他在北京住了两年他在北京住了两年ไม่มีเลยนะคะ现在可能不在北京住现在可能不在北京住หมายความว่าตอนนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ปักกิ่งแล้วนะคะ มาดูต่อ他在北京住了两年了他在北京住了两年了อันนี้มีเลยนะคะ现在还在北京住ขณะนี้ก็ยังคงอยู่ที่ปักกิ่ง นะคะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าไม่ คือท้ายประโยคทั้งสอง รูปแบบนะคะ หลังคำกริยามีเลยแต่ท้ายประโยครูปแบบที่หนึ่ง ไม่มีเลยที่ท้ายประโยคนะคะแล้วก็อันนี้ มีเลยมันก็จะแตกต่างกัน นะหมายความว่าถ้ามีเลยแสดงว่าปัจจุบันยังคงดำเนินอยู่ถ้าไม่มีแสดงว่า สิ้นสุดแล้วนะคะ มาดู อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายนะคะ我吃了10个饺子我吃了10个饺子ฉันกินเกี๊ยว10ตัวนะคะ现在可能不吃了แสดงว่าตอนนี้ น่าจะไม่กินแล้วนะคะอาจจะไม่กินแล้วนะคะ我吃了10个饺子了我吃了10个饺子了ฉันกินเกี๊ยวมา10ตัวแล้วนะคะ现在还在吃แสดงว่าขณะนี้ก็ยังคงกินตัวที่11 12อยู่นะคะเพราะความแตกต่างของเลอท้ายประโยคจะมีลักษณะนี้นะคะ วันนี้เราซื้อก็อธิบาย นะคะ时令补语นะคะบทเสริมบอกระยะเวลาเพียงเท่านี้นะคะหากนักเรียนสงสัย หรืออยากจะสอบถามประการใดนะคะก็ถามได้มาทางไลน์กลุ่ม หรือจะโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ วันนี้时间到了再见บ๊ายบาย。